สวัสดีครับพบกับพวกเรา Reolink Thailand กันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับก็ถึงคิวของ argus pt กันนะครับ วันนี้ผมจะมาบอกฟังก์ชันของเจ้าตัว argus pt กันเลยนะครับ ซึ่งรีวิวแบบเต็มๆเนี่ยเรามีให้ดูกันแล้วนะครับ สามารถกดที่ตัว i ด้านบนด้านขวาตรงนี้ได้เลยนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลย อย่างแรกเนี่ยเจ้าตัว argus pt ตัวนี้นะครับ เป็นกล้องที่เหมาะแก่การติดไว้แบบนี้ครับผมไม่ว่าจะติดไว้กับกำแพงหรือว่าเพดานฝ้าอะไรแบบนี้นะครับ และเจ้าตัว argus pt ตัวนี้นะครับสามารถบันทึกความละเอียดภาพเนี่ยได้ที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี หรือแบบ Full เอช ดี นั่นเองนะครับ และยังเป็นกล้องที่มีแบตเตอรี่แบบ rechargeable ด้วยนะครับ แล้วก็ยังสามารถใช้งานร่วมกับเจ้าตัว Reolink Solar Panel ตัวนี้ได้ด้วยนะครับ ซึ่งเราจะสามารถใช้งานกล้อง argus pt นี้ได้แบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงกันเลย เจ้ากล้อง argus pt ตัวนี้นะครับยังมีโหมด Starlight Night Vision ด้วยนะครับ ซึ่งจะสามารถบันทึกภาพตอนกลางคืนเนี่ยได้ไกลถึง สามสิบสาม ฟีตด้วยกันนะครับ หรือ สิบสอง เมตรนะครับ ซึ่งให้ภาพที่คมชัดแน่นอนนะครับผม มีแบบทั้งขาวดำแล้วก็แบบสีเลยนะครับ และตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับ พี ไอ อาร์ Motion Sensor นะครับ ซึ่งจะสามารถบันทึกภาพการเคลื่อนไหวที่ไม่พึงประสงค์ได้นะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราสามารถไปปรับแต่งกันได้ในแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ว่าจะให้บันทึกภาพในส่วนไหนของตัวภาพนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเราจะมาพูดถึงในมุมของเจ้าตัวเลนส์ตัวนี้นะครับ ซึ่งเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีมุมมองอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้า องศาด้วยกันนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้นะครับสามารถแพนได้ที่ สามร้อยห้าสิบห้า องศาด้วยกันนะครับ แล้วก็สามารถทิวเนี่ยได้แบบ หนึ่งร้อยสี่สิบ องศากันเลยนะครับ ซึ่งเพียงพอแล้วนะครับต่อการใช้งานนะฮะ ต่อมานะครับเจ้ากล้อง argus pt ตัวนี้นะครับยังสามารถสื่อสารกันได้แบบ สอง ทางหรือว่า two way audio ด้วยนะครับ เราสามารถสื่อสารผ่านกล้องได้ด้วยนะครับ แล้วก็เราจะได้ยินเสียงผ่านทางแอปพลิเคชันหรือมือถือได้ด้วยนะครับ และกล้องตัวนี้นะครับยังให้ micro เอส ดี card slot มาด้วยนะครับ ซึ่งอยู่บริเวณด้านล่างตรงนี้นะครับ สูงสุดเนี่ยจะรองรับอยู่ที่ หกสิบสี่ กิกะไบต์ด้วยกันนะครับ และกล้องตัวนี้นะครับยังมาพร้อมกับ Weatherproof ด้วยนะครับ แบบ ไอ พี หกสิบสี่ นะครับ กันน้ำกันฝุ่นกันฝนได้หมดเลยนะครับ เอาไว้ด้านนอกเนี่ยก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับ และสำหรับใครที่กำลังหาซื้อกล้อง argus pt ตัวนี้อยู่นะครับ ก็สามารถไปหาซื้อได้แล้วที่ตัวแทนจำหน่ายใกล้บ้านท่านเลยนะครับ หรือง่ายที่สุดก็คือหาซื้อได้ที่ Facebook ของเราได้เลยนะครับ Reolink Thailand นะครับ ก็สามารถ inbox มาสอบถามกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวในครั้งหน้าของ Reolink นะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับผมพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ